วันนี้นะครับวันนี้เรากำลังจะไป ถ่ายรายการ เอ ไอ เอส Play ที่ นครินทร์สเปซวันนี้เราจะไปถ่ายทำรายการกับพี่เสก Loso ครับเป็น
อืม
เป็นงานแรกเลยอย่างเป็นทางการครับ
อืม
แล้วก็ วันนี้อุปกรณ์ที่เราเตรียมไปขอโม้เรื่องอุปกรณ์ก่อนเมื่อวานผมเพิ่งไปเอา ฉาบ ที่ธีระมิวสิกครับ ไป เลือกเลือกซื้อฉาบ ได้มาเซตหนึ่ง เป็นเซตที่คิดว่าน่าจะเหมาะ กับ การทัวร์คอนเสิร์ตกับพี่เสกครั้งนี้ครับ เ, เดี๋ยวขอบอกรายละเอียดระบุไปหน่อยนะ ตัวนี้เราใช้ hi-hat รุ่น K Sweet Light Light หมายไม่ใช่ Light Light นี่นะ Light อ่ะ K Sweet อะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละถ้าจำไม่ผิดอ่ะสิบห้า แล้วก็ Light อ่ะ Light ที่เป็น R I D E เนี่ยไอ้นั้นมันเป็น Sweet Light L I G H T อ่ะนี่เป็นไงกูมีสอนภาษาอังกฤษด้วย <laughs> Ride นี่เป็นรุ่น K Custom Light แล้วก็ฉาบสองใบนะครับเป็น A Custom ใบซ้ายเป็นสิบเก้านิ้วใบขวาเป็นยี่สิบนิ้ว แล้วก็มี China Oriental สิบแปดนิ้ว ที่ผมเลือกใช้เอ่อ A Custom ธรรมดานะครับเพราะว่า มันมีอีกรุ่นหนึ่งที่มันจะหนากว่า A Custom ก็คือ A Custom Projection มันเป็นรุ่นที่เอ่อ มีความหนาหนาของเนื้อมันขึ้นมาอีกนิดนึง จะเหมาะสำหรับล็อกแรงๆอย่างเช่นน้องเคนไอ้เคนนี่ใช้ได้สบายเลยน้องสมเมนี่ดีเลย แต่สำหรับ สำหรับผมนี่สมัยก่อนพอใช้ได้แต่ตอนนี้ไม่ไหวละ มันคิดว่าคือถามว่าตีไหวไหมตีไหวครับแต่ว่าเขาเรียกอะไรอ่ะโทนหูมันเปลี่ยนอ่ะ สมัยก่อนเราอาจจะชอบโทนแบบนี้แต่พอแก่ลงอ่ะผมว่ามีส่วนนะอายุเนี่ย อายุไม่ได้มีส่วนแค่แรงนะผมว่ามันมีส่วนในการคิดกับเสียงในหูด้วย พอเราเรามีความรู้สึกว่าฟังเอา soft ๆฟังสบายๆดีกว่าซึ่ง A Custom ก็ตอบโจทย์อันนี้ให้ผมเยอะมากเลย เอ่อก่อนหน้านี้มีน้องถามมาในคลิป ที่เป็นคลิปที่ซ้อมกับพี่เสกที่ห้องซ้อมอะครับเขาบอกว่าคือเท่าที่ผมไล่อ่านอะก็มีคนชมบ้าง เอ่อพูดถึง พี่โตบ้างนู่นนี่นั่นพูดถึงพี่เสกบ้างแต่มันมีอยู่อันหนึ่งน้องคนหนึ่งเขียนว่าทุกอย่างนั้นเลยว่าแต่เสียงฉาบแล้วมันก็ฮ่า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 คือพี่คงรู้สึกว่ามันคงคิดในใจแต่เสียงฉาบพี่โคตรเหี้ยเลยอะไรอย่างเงี้ยน่าจะเป็นอย่างนั้นนะจริงๆแล้ววันนั้นพี่ไปใช้ฉาบห้องซ้อมครับจริงๆฉาบห้องซ้อมก็ไม่ได้แย่นะแต่เผอิญว่าเขามิ้วเขามิ้วไว้เขาเอาไอ้เทปดำผ้าสีดำๆไปแปะ แปะไว้ข้างล่างตอนแรกพี่ก็นึกว่าเขากันไม่ให้ฟุ้ง ในในห้องซ้อมแต่จริงๆแล้วพอถามน้องเขาไปบอกไม่ใช่ครับคือก่อนหน้านั้นมีมีมือกลองมาคนหนึ่งมามาซ้อมตีสไตล์แจ๊สเขาคงไม่อยากได้ไอเสียงความหางเสียงที่มันยาว sustain ยาวๆของฉาบเลยเขาเลย mute ไม่หมดพี่ก็เลยวันได้เอาของตัวเองไปก็เลยไปตีอันนั้นเลย นะครับก็บอกฝากบอกน้องๆที่ถามมาในเพจเอ้ย
อีกสองร้อยเมตรเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนเชิดวุฒากาศ
ใน YouTube ที่พูดถึงเกี่ยวกับเสียงฉาบนั้นด้วยก็คือมันเป็นมันโดน mute ไว้แล้วครับจริงๆแล้วก็เป็นฉาบที่ดีในในระดับหนึ่ง ไม่ใช่ว่าไม่ดีเลยนะแต่เพียงแต่ว่าโดนโดนแล็กซีนมัน mute ไว้ก็เลยทำให้เกิดเสียงแบบนั้นครับวันนี้ผมขอพูดเรื่องนี้หน่อยเอ่อ มันมีหลายๆคอมเมนต์ ที่ คอมเมนต์มาในคลิปที่ผมไปซ้อมกับพี่เสกนะครับที่มันที่มันมันไม่ได้เตะใจผมหรอกมัน เอ่อมันคาใจผมนะแต่มันเป็นคาใจในเรื่องที่ดีแต่ผมอ่ะอยากพยายามที่จะอธิบายเรื่องนี้ให้ฟัง
กลับรถ
คือ มีคอมเมนต์เขียนว่าที่ต่อกลับมารอบนี้ตีได้เข้ากับพี่เสกมากเลยครับ tempo นี่นี่ เอ่อ ไม่เหมือนกับรอบที่แล้วด้วยนะคือบอกตรงว่ารอบที่แล้วเนี่ยผม ผมเคยผมเคยพูดไปแล้วนะเรื่องนี้
ขับต่อไปบนถนนกำแพงเพชรหกจุดสาม
ผมบอกผมเคยบอกว่า
กิโลเมตร
ผมใส่ความเป็นตัวเองเยอะไปหน่อย เยอะไปมากๆเลย เยอะไปจนวันหนึ่งผมมานั่งมานั่งดูที่ตัวเองเล่นอ่ะผมก็คิดว่าใจไอ้เหี้ยเฮ้ยกูตีเหี้ยอะไรลงไปวะเนี่ย มันไปทำลายเพลงเขาหมดเลยแบบทำลายเพลงต้นฉบับเขาไปทำลายความความเป็นตัวตนของเขาอ่ะแต่เสกเขาก็ไม่ได้ ไม่ได้เอ่อ ไม่ได้ว่าอะไรหรือว่าไม่ได้บอกอะไรในเรื่องนี้นะครับแต่ณวันนี้ที่ผมกลับมาตีเนี่ยผมกลับมีความรู้สึกว่า ผมจะทำให้เหมือนต้นฉบับของพี่ใหญ่ให้ได้มากที่สุดจริงๆก็คงจะไปเปรียบเทียบกับพี่ใหญ่ก็คงไม่ได้นะครับเพราะคนละคนตีกันแต่ว่าก็จะทำเขาเรียกอะไรอ่ะ จะทำหน้าที่ของนักดนตรี backup ที่เล่น original ให้ใกล้เคียงที่สุดในหน้าที่ของ backup น้องๆต้องฟังให้ดีนะครับนักในหน้าที่ของนักดนตรี backup เพื่อเล่นให้เหมือน original แต่ในลักษณะของวง Ghost ของผมที่ผมไปทำ ผมคือ original ผมจะทำอะไรก็ได้ในวง Ghost แต่ผมก็จะเลือกสรรในสิ่งที่ทุกคนต้องการอยากจะฟังที่ลงคอมเมนต์มาเยอะๆมีบางน้องบางคนขอสองกระเดื่องไม่ต้องห่วงเจอแน่มีแน่นอนครับน้องอีกคนนึงบอกว่าขอวักวักมีแน่นอนครับรับรองว่าเพลงใหม่ Ghost มีทุกอย่างให้คุณเลือกสรรและเลือกชมสดับรับฟังได้ในอีก น่าจะนานหน่อย <laughs> จะบอกว่าในในไม่ช้าไม่น่าจะได้โอเคแค่นี้ก่อนขับรถก่อน Standard ธรรมดา
ธรรมดาเนี่ย
โหที่เฮ้ยไอ้นี่กูลืมได้ไงว่าขา hat เนี่ย มันเป็น คือ เขาเรียกว่า ใจหวิวอะใจหวิวนี่คือ เสือกลืมเอาขา hi-hat มา แล้วมาถึงที่งานแล้วแล้วแม่งไกลยิบหายเลยอะ คือคนละฟากเมืองอย่างเงี้ย อืม แล้ว ตอนแรกไม่คิดว่าเขาจะมีเพราะขอขา hi-hat เข้าไปเขาบอกได้ได้ครับเดี๋ยวมาเขาเดินไปปุ๊บหยิบขาไมค์มาให้อันหนึ่งบอกเฮ้ยไม่ใช่ไอเราก็เลยคิดว่าชิบหายแล้วเขาไม่มีแน่เลยถ้าไม่มีนี่เขาเรียกว่าความเหี้ยบังเกิดกับกูแล้วเนี่ยงานแรกก็เสือกลืมของซะงั้น แต่บังเอิญว่าเขามีอยู่ค่อยโชคดีไปหน่อยครับ โล่ง รอดตายไปวันนี้สำหรับ น้องๆที่ พูดถึงคอมเมนต์ตอนเอ่อไปซ้อมในห้องซ้อมนะครับว่าฉาบนู่นนี่นั่นเอาเป็นว่าเรามาดู setup ที่ผมใช้กับพี่เสกในการทัวร์คอนเสิร์ต สองพันยี่สิบ จนถึง สองพันยี่สิบห้า เลยนะครับนี่โม้ไปก่อนเลยยาวจน สองพันยี่สิบห้า เริ่มแรกนะครับเอ่อเป็น hi-hat เค สิบห้า Sweet Hi-hat ครับ ที่ผมเลือกใช้ เค สิบห้า เพราะว่า เอ่อ ความใหญ่ของมันมันคุมโทนเพราะว่าเราเล่นน้อยชิ้นนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ รุ่น K เนี่ยมันมีความ scratchy ของมันที่มันที่ผมชอบ scratchy คือเสียงที่มัน คือมันไม่ มันไม่แข็งจนเกินไปแล้วมันก็ในความรู้สึกผมนะเอาเอานี่ความรู้สึกผมเป็นหลักก่อนมันไม่ได้แข็งจนเกินไปแล้วก็ไม่ได้ยวบยาบจนเกินไปครับส่วน crash ด้านซ้ายนะครับเป็น A Custom สิบแปด นิ้วครับ Crash ด้านขวาเป็น A Custom เหมือนกันครับสิบเก้า นิ้วครับ K เอ่อ Light ที่ผมเลือกใช้นะครับเป็น K Custom Light ครับทำไมที่ผมเลือกใช้รุ่นนี้เพราะว่า เอ่อ ผมชอบเสียง bell มันเวลาที่เราตี bell ปุ๊บมันเป็น bell ที่เป้งดังชัดแล้วเวลาเราตีที่ฝาเนี่ยมันเป็นเม็ดเล็กๆที่ฟังแล้วสบายหูอืมที่เอาคือสไตล์เราชอบอ่ะส่วน China ครับผมว่าเป็น China ที่ ที่ดีที่สุดแล้ว ผมว่าตีมาหลาย หลายรุ่นหลายยี่ห้อแล้วผมว่า Oriental ของ Zildjian นี่เป็น China ที่ ทรงพลังและคุ้มค่าที่สุดครับนี่คือ setup ฉาบ ของผมวันนี้ครับ ขอบคุณพี่แป๋วจากธีระมิวสิกด้วยครับขอบคุณ Zildjian Thailand นะครับที่ ทำฉาบดีๆออกมาให้พวกเราได้ใช้ครับขอบคุณครับ
ซ้อมก่อนซ้อมก่อน
ไป sound check กันหน่อยครับ
ก็ว่าจะชวนเธอไปดูหนัง เราว่าจะชวนเธอไปกินข้าว อยากจะคุยเรื่องละครของเรา ไอ้เรื่องเก่าๆที่เราค้างคา ก็เพราะว่าฉันไม่ชวนเอง เรามันอยู่ในช่วงเวลา เธอจะคืนนี้ไม่รักเวลา จะพาเธอออกไปเที่ยวเลย จะพาเธอไปเดอะมอลล์ แล้วไปต่อที่เซ็นเตอร์ ไปพูดไปกันแค่มีเธอกับฉันก็พอ แต่ไม่เคยพักคิด แต่ไม่เคยพักคิด แน่นอน อย่าไปเลยนะขอวอนลาก่อนก่อนเธอพูดคิด ว่าจะไม่เคยพักคิด จะไม่เคยพักคิดแน่เลย ไม่อยากจะคนที่เคยเคยหักอกจนฟังใจ อยู่ที่พันทิพย์ แล้วว่าจะพาเธอไปเดอะมอลล์แล้วไปต่อที่เซ็นเตอร์ ไปพูดไปกันแค่มีเธอกับฉันก็พอ แต่ไม่เคยพันคิด แต่ไม่เคยพันคิดแน่นอน อย่าไปเลยนะขอวอนลาก่อนก่อนเธอพูดคิด ว่าจะไม่ไปพันคิด จะไม่ไปพันทิพย์แน่เลย ไม่อยากจะคนที่เคยเคยหักอกจนความรัก อยู่ที่พันทิพย์ แล้วว่าจะพาเธอไปเดอะมอลล์แล้วไปต่อที่เซ็นเตอร์ ไปพูดก็ไปกันแค่มีเธอกับฉันก็พอ แต่ไม่ไปพันทิพย์ พันทิพย์แต่ไม่ไปพันทิพย์ แน่นอน อย่าไปเลยนะขอวอนลาก่อนก็เธอพูดถึงว่าจะไม่ไปพันทิพย์ไปพันทิพย์จะไม่ไปพันทิพย์แน่เลย ไม่อยากจะคนที่เคยเคยหักอกจนความใจ อยู่ที่พันทิพย์ โอ้เธอไม่เคยพันทิพย์ แน่นอน อย่าไปเลยนะขอวอนตามตามตอบเคยพูดถึง ว่าเธอไม่เคยพันทิพย์จะไม่เคยพันทิพย์ว่าเธอไม่เคยพันทิพย์แน่เลย ไม่อยากจะคนที่เคยเคยหักอกจนเพิ่มเติม อยู่ที่พันทิพย์ ครั้งแรก เธอทำให้ฉันรู้สึกเหมือนตอนสิบสี่ ตอนที่ฉันมีแฟนคนแรก ลึกๆข้างในมันหวั่นมันไหว สิ่งที่ฉันทำลงไปใจสั่งมา อย่าโกรธเลยนะ คนดี ลบโทษให้ฉันนะแก้วตา คราวหลังจะไม่มาจะไม่กลัว ไปดู ทำให้เธอเป็นอื่น ก็ต้องทนฝืนแม้คนเขาจะดูถูก แม้ว่ารัก ไม่ทำให้ใจเป็นสุข จะโง่ก็ยอม จะโง่ก็ยอม